เขาว่ากันว่า เป็นรองเท้าวิ่งที่เบาที่สุดในโลก 114 กรัม US 11 ไม่ทราบว่าจะมีคู่ไหนเบากว่า 114 กรัมไหมครับ สวัสดีครับ Reebok มีหลายๆท่านถามกันมาเยอะ จัดให้ครับวันนี้ขอเรือธงเลยก็แล้วกันนะครับ Reebok Floatride runfast pro นะครับรองเท้าคู่นี้2ปีแล้วนะครับแต่ว่า บ้านเรา รู้สึกจะไม่ restock เลยนะครับแต่ถ้า Reebok Thailand เห็นช่องนี้น้อยๆของผมนี่นะครับ restock หน่อยก็ดีเหมือนกันนะครับเป็นรองเท้า ที่ดี คู่หนึ่งเลยนะครับนะฮะแล้วก็หลายสำนักเนี่ยชื่นชมมากๆเลยนะครับ คู่นี้นะฮะก็ต้องขอบพระคุณนะครับอีกครั้งหนึ่งนะฮะน้องTenTenนะครับที่ บอกมาว่าอยากให้ผมรีวิวนะฮะในแบบฉบับของผมนะฮะช่องผมเนี่ยนะครับให้ความรู้สึกแต่บังเอิญ ไซส์เล็กไปนะครับแล้วก็ประเด็นหลักๆตอนนี้คือวิ่งไม่ได้แล้วครับ กระดูกนิ้วเท้าแตกนะครับเป็น stress fracture นะฮะที่บริเวณ นิ้วกลางเท้าขวานะครับ ด้านหลังเท้านะฮะที่ผมบอกผมเจ็บนะครับ อ่ะไม่เป็นไรมาว่ากันด้วยนี่ดีกว่านะครับ เป็นรองเท้าที่เขาเรียกว่า race flat นะฮะก็คือใช้ทำความเร็วโหลดเตี้ยอัดอย่างเดียวเลย 5K 10K นะครับ ที่ไม่ใช่คาร์บอน เป็นรองเท้าที่ช่วงที่ออกมาเนี่ยนะครับสูสีกันมากเลยกับ Adidas Sub 2นะครับAdios 7 Adios 3 Adios 4 Adios 5นะครับ แล้วก็ จะมี Zoom Fly ด้วยนะตอนนั้นนะครับ ถึงตอนนี้เนี่ยนะครับผมว่าก็ยังไม่ขี้เหร่ใครที่ชอบรองเท้าที่เบานะฮะ drop นะฮะ บางสำนักก็บอก4บางสำนักก็บอก6นะครับ ก็เอาเป็นว่า ข้างหลังนะครับเขาว่า14ข้างหน้า10นะครับ drop 4นะครับอันนี้ดูจาก Road Trail Run นะครับ คู่นี้นะฮะน้องTenTenวิ่งไปแล้ว 60K นะครับ 60 กิโลนะครับ ก็บอกว่าเป็นรองเท้าที่ สวมใส่เนี่ยนะครับคือโอเคแหละ ต้องเพิ่มไซส์หน่อยนะครับคู่นี้UK 10 นะฮะ US 11 นะครับอย่างผมเนี่ยผมใส่นี่คือคู่นี้นี่Reebok เนี่ยผมต้องเพิ่มแน่นอนเพิ่มเบอร์หนึ่งเลยนะครับต้องเป็น 12 นะครับ รัดแน่นนะฮะ สวมใส่โอเคแหละนะครับนะฮะถ้าใคร 2E จะลำบากนิดนึงนะครับเพราะว่าหน้าเท้านี่ ให้มาแบบเรียวเลยนะฮะไว้ทำความเร็วเลยนะครับ สวมใส่เนี่ยนะฮะเท่าที่ผมลองดูเนี่ยโอเคนะครับนะฮะถ้าไม่คับจนเกินไปเนี่ยโอเคนะฮะใช้ได้นะครับแล้วก็ สำคัญคือ บางมากนะครับ upper นะฮะเป็นตาข่าย mesh นะครับ แล้วก็เรื่องของ รูมัดเชือกรองเท้าเนี่ยนะครับก็ทำมาโอเคนะฮะกระชับ รัด ไม่รัดจนเกินไปนะครับเชือกก็เป็นแบบไนลอนนะฮะแบบแบนนะครับ แล้วก็ ลิ้นเขาเนี่ยเป็นกำมะหยี่นะครับเป็นแบบกำมะหยี่บางนะฮะแบบฉบับของ Race Flat เลยทำความเร็วนะครับแผ่นรองเท้าถอดไม่ได้นะครับ insole ถอดไม่ได้นะฮะนะครับ บางแล้วก็เป็นชิ้นเดียวนะฮะส่วนด้านข้างนะครับด้านข้าง ด้านในนะครับด้านนอกก็จะมี overlay นิดนึงอันนี้ก็เข้าใจว่าเป็นทำไว้แบบ ไว้ประคองนะฮะไว้ support รองเท้าเขานะครับไม่ให้มันล้มนะครับไม่ให้ปิดรูปผิดร่างนะครับแต่ด้านหลังนิดนึงนะครับ ก็เป็นแบบฉบับของRace Flat นะครับคืออย่าไปคาดหวังว่าจะต้องมีอะไรมา support อะไรมากนะครับนะฮะด้านหลังนี้นะครับ heel counter นะครับ heel collar เนี่ยนะครับไอ้ นะฮะ จะแบบฉบับ Racer บาง เพรียว ไว้อัดอย่างเดียวนะครับ คู่นี้น้ำหนักอย่างที่บอก 114 กรัมนะฮะหายากมากเลยนะครับรองเท้าที่ เบาๆแบบนี้นะครับผมว่าทีแรกเนี่ยคู่นี้นี่190คือต่ำกว่า200เนี่ยผมคิดว่าโอ้โหเบาแล้วนะฮะมาเจอคู่นี้นี่โอ้โห นะครับเบาสุดๆนะครับ ว่าไปแล้ว upper นะฮะตะข่าย จุดเด่นนะครับก็คือ EVA โฟมของเขานะครับโฟมนะฮะ Floatride หรือ Pebax นะครับ Pebax นะฮะ เบามากๆและสำคัญคือนุ่มด้วยนะฮะแล้วก็มี support เล็กๆน้อยๆด้วยนะฮะนะครับเจ้าของบอกมาว่า ช่วงวิ่งทำความเร็วมี support ด้วยนะครับ ช่วยนะครับ ให้ดีดให้เด้งนะครับ นุ่ม ในแบบฉบับของ flat ซึ่งหายากนะครับคู่นี้มี energy return ด้วยไม่ทำให้ล้าไม่ทำให้ ตึงน่องไม่ทำให้ตึงขานะครับและ ไม่ เขาเรียกว่าอะไร ไม่ เจ็บนะครับนะฮะ อย่างบางคนวิ่งแล้วแบบจะสะท้านที่เท้านะครับ และสำคัญคือใครที่ชอบ แบบ ฉบับเดิมๆดิบๆนะครับ ให้ความรู้สึกเท้าสัมผัสกับถนนนะครับ คู่นี้นะครับเป็นรองเท้า2ปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่มีคาร์บอนนะครับคู่นี้ไม่มีคาร์บอนนะฮะนะครับเฟล็กซ์นะฮะนะครับ เบามากๆนะครับนุ่มด้วยนะฮะโฟมเขานะครับอันนี้โฟม มาว่ากันด้วย outsole นี่นะครับ เขาเรียกว่า Sport Track นะครับ Lux นะครับก็คือเจ้าปุ่มเล็กๆนะฮะปุ่มยางเล็กๆๆซึ่ง ถ้า จำกันได้นะครับ New Balance RC Elite เนี่ยนะครับ Fresh Fuel Cell RC Elite ที่ผม ยืมของน้องTenTen มาเนี่ยนะครับ ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันจะมีแผ่นซิลิโคนนะครับนะฮะยิงนะฮะทาเคลือบ ตลอดทั้งฝ่าเท้าเลยนะครับ จะเห็นนะฮะแล้วเขาก็ยิงไงเจ้าตัวหลักเนี่ยนะฮะปุ่มเล็กๆนะครับ แตกต่างกันจาก DSP ระบบ DSP ของ ทาคุมิเซนนะฮะแต่คู่นี้นะครับอีกอันก็คือจะไม่มีระบบ torsion อะไร support อะไรตรงนี้เลยนะครับนะฮะ Tartar ก็จะมีนะครับคู่นี้ไม่มี คู่นี้มีแต่คู่นี้ไม่มีนะครับ แต่ก็ยังไงแล้วเนี่ยเจ้าของรองเท้าเขาก็บอกว่ามันกระชับดีนะครับแล้วก็ support ได้ดีด้วยนะครับเข้าโค้งมั่นคงนะฮะ traction เกาะถนนดีครับนะฮะ แล้วรู้สึกว่า ทนด้วยนะครับจะทนนะฮะเจ้าเรื่องไอ้เจ้าตัว outsole เนี่ยเจ้าตัวยางเขาเนี่ยนะครับน่าจะทนแต่รู้สึกว่า EVA จะไปก่อนนะฮะ midsole เนี่ยจะไปก่อนนะครับอันนี้น้องเขาวิ่งน่าจะนะครับคือ ก็กำลังปรับท่านั่นอยู่นะฮะนะครับน้องเขานะฮะอันนี้ของน้องเขานะครับก็จะวิ่ง นะฮะน่าจะล้มเข้าในนะครับบริเวณนี้นะครับ อ้าวนะครับ ขนาดนี่คล้ายๆกับจะเป็น heel striker นิดๆนะครับก็ยังเนี่ยถือว่า support นะครับ ใครที่ชอบ Reebok นะครับก็ลองหาดูได้นะฮะผมเข้าไปดูในเว็บไซต์เนี่ยนะครับยังมีเหลืออยู่นะครับรู้สึกจะมี สีฟ้าแล้วก็สีแดง สีเลือดหมูนะครับ มี สี ขาวคาด เหลืองตองอ่อนเนี่ยสวยมากนะครับคู่นี้ผมหาอยู่นะฮะคู่นี้นะครับ แล้วก็มีขาวล้วนนะครับ นิดนึงนะฮะเขาก็เปลี่ยนโลโก้เขาเนาะ จากแต่ก่อนที่เป็นลายของ Reebok อะเนาะตอนนี้เปลี่ยนเป็นเดลต้านะฮะสัญลักษณ์เดลต้าแล้วนะครับสามเหลี่ยมเนี่ยนะครับ แล้วก็ คู่นี้นะครับจับมาจากที่ Ari Warehouse ใครที่เป็นแฟนรองเท้าเนี่ยนะครับอย่างผมเนี่ยคู่นี้ทาคุมิเซนเนี่ยผมก็ได้มาจาก Ari Warehouse นะครับ ใครที่แบบไม่มายเรื่องของรองเท้าที่มันโอ้ยเก่าแล้ว แต่ได้ราคาดีเนี่ยนะครับเข้าไปเช็คดูได้นะฮะ Ari Warehouse นะครับแล้วก็ Ari Warehouse อยู่ที่ไหนเมืองทองครับใหญ่มากอลังการมากเลยนะครับเดินนี่ นะครับแล้วก็ต้อง คือใครที่เป็นแฟนรองเท้าวิ่งเนี่ยนะครับรองเท้าออกกำลังเนี่ยนะฮะแล้วช่วงลดราคาลดแหลก เนี่ยไปดูที่นี่เลยนะครับได้ของดีแน่นอนนะครับ ก็ รองเท้าวิ่งที่น่าสนใจคู่หนึ่งนะครับสำหรับ ใครที่สายจรวดนะฮะ 5K 10K นะครับอย่างผมดูแลน้องสกายตอนนี้นะครับก็เนี่ยฮะเขาพวกนี้ก็จะเนี่ยใช้สายแบบเนี้ยครับ Race Flat เนี่ยนะครับ เป็นรองเท้าที่ ให้ความ รู้สึกที่ดิบแล้วมันรอบขาจัดนะครับแล้วโหลดเตี้ยกับถนนเนี่ยจิกไปจิกไปจิกไปนะครับ ก็แตกต่างกันไปจาก รองเท้าที่ stack height สูงๆนะครับก็แล้วแต่ความรู้สึกความชอบของแต่ละบุคคลนะครับนักวิ่งแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะครับแล้วแต่ ใครที่ชอบ รองเท้าสมัยใหม่ก็อาจจะเป็นสายคาร์บอนเป็นพวกนั้นไปนะครับแต่ก็เชื่อได้ว่ายังมีหลายๆคนที่ยัง ชอบแบบ ดั้งเดิมนะครับแบบดิบๆความรู้สึกดิบๆนะฮะ คู่นี้ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ น่าสนใจนะครับผมกำลังหาอยู่นะฮะแล้วคิดว่าเดี๋ยวถ้ากลับมา วิ่งได้อีกเนี่ยนะครับก็ แน่นอนน่าจะต้องมีไว้สักคู่หนึ่งเพราะว่า อันนี้นะฮะถ้าจำกันได้นะครับผมก็รีวิวไปแล้วนะครับแล้วก็วิ่ง จบ ATM นะฮะคู่นี้ผมลากไปถึง21กิโลแล้วนะฮะคู่นี้นะครับ จบมาแล้ว10กิโลก็วิ่งมาแล้ว5กิโลนี่วิ่งซ้อมอยู่แล้วนะครับแล้วคู่นี้ก็เป็นรองเท้าที่ผมใช้วิ่ง ลงคอร์ดลง track นะครับ ใช้ได้ดีมากทีเดียวเลยนะครับใช้ได้ดีทีเดียวนะฮะ ก็สำหรับนักวิ่งสูงวัยนะครับเราก็มีอุปกรณ์นะฮะ คือนักวิ่งอ่ะนะครับทุกๆคนนะครับก็จะมี สายลงคอร์ดมีแฟลตไว้หน่อยนะครับวิ่ง 10K ก็จะใช้ตัวนี้นะครับคือ ผมชอบส่วนตัวก็รองเท้าที่ drop ที่บอกไปครับ4 5 6เนี่ยเป็น drop เป็นระยะ ที่ผมชอบมากๆนะครับ ก็วันนี้นะครับขอบพระคุณนะฮะนะครับ น้องTenTen ขอบพระคุณพี่หน่องด้วยนะครับพี่หน่องก็บอกมาบอกว่าถึงแม้ว่าจะวิ่งสั้นๆนะครับระยะสั้นๆ โอเคนะครับใช้ได้เลยนะครับนุ่มนะฮะแล้วก็กระชับ ให้ความมันนะครับถึงแม้ว่าจะวิ่งระยะสั้นรองเท้าคู่นี้ใหญ่ไปสำหรับพี่หน่องส่วนผมกับโขงเล็กไปก็เลย นะครับได้ข้อมูลจาก เจ้าของรองเท้าน้องTenTenมานะครับ ส่วน ใครที่ สนใจนะฮะตอนนี้รู้สึกว่า ยังไม่มี restock อะไรเข้ามานะครับก็ต้องฝาก Reebok Thailand นะครับมีรองเท้าเรือธงรองเท้าดีๆรองเท้าวิ่งดีๆนะครับ เอามา restock หน่อยก็ดีเหมือนกันนะครับนะฮะแฟนๆ Reebok ก็รอกันอยู่นะครับนะฮะหลายๆคนรวมทั้งผมด้วยนะครับคือผม นิดนึงนะฮะ หลายๆคนถามเข้ามา Reebok ไม่เอาคู่นู้นคู่นี้คือผมเอามาเนี่ยนะครับ คู่ที่กล่าวมาเนี่ยมันกลายเป็นรองเท้าเหมือนกับ Daily Trainer ซึ่งผมมีเยอะอยู่แล้วมันก็เลยแบบมัน ก็เหมือนกับจับฉ่ายเกินไปนะครับแล้วผม ที่ผมเอามารีวิวเนี่ยแต่ละคู่เนี่ยผมก็ซื้อมาแล้วผมใช้งานจริงๆนะครับผมไม่ได้ได้สปอนเซอร์ใครแล้วผมก็ไม่ได้เน้นขายของอะไรนะครับผม ใช้ของผมถูกใจผมก็เอามาแนะนำให้นะครับว่าผมใช้แล้วเนี่ยมันดีนะครับก็อยากจะไปลองใช้ดูก็ได้นะครับแล้วก็ มันเป็นอะไรที่เราอยากให้นะครับนะฮะตรงนี้นะครับ แล้วก็ มัน เป็นอะไรที่ผมซื้อมาด้วยเงินตัวเองนะครับหรืออย่างบางคู่เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับผมก็ได้จาก น้องเข้ามาหรือใครที่อยากให้มารีวิวอย่างบางทีก็เพื่อนๆส่งมานะครับหรือบางทีก็มีชาวต่างชาติที่เขา เอ็นดูเขาแบบเฮ้ยอยากได้อะไรอ่ะก็ส่งมาให้ผมนะฮะหรือบางคนก็หิ้วมาให้เลยนะครับก็นะฮะก็ เป็นน้ำใจของเขานะครับ ก็นี่แหละครับนะฮะ ส่วนอัปเดตนิดนึงก็คือล่าสุดนะครับผมก็ไปติดตาม ตามที่คุณหมอแนะนำนะฮะไปเอ็กซเรย์ซ้ำปรากฏว่าเจอครับแตกนะแตกเลยนะครับนี่ฮะ นะครับกระดูกนิ้วเท้านะครับนิ้วกลางเท้าขวา ก็เจ็บมาตั้งแต่เตะฟุตบอลนะครับเจ็บมาตั้งแต่เตะฟุตบอลเลยนะครับก็พยายามประคบประหงม ฝังเข็มอะไรต่ออะไรนะฮะที่ผมเจ็บที่บอกฝ่าเท้าที่มันแป๊บนั่นแหละครับคือมันมาจากตรงนี้แล้วมันก็เลย ลามมาที่ฝ่าเท้านะครับเราก็ไม่รู้ก็ซ้อมวิ่งไปเรื่อยๆซ้อมไปวิ่งไปเรื่อยๆนะครับทานยาฝังเข็มมันก็ทุเลานะฮะแต่พอไปวิ่งที่ สะพานชลมาศนี่ก็นั่นแหละครับกิโลเมตรที่24 25ก็เรียบร้อยนะครับแต่ก็วิ่งต่อจนจบนะฮะต้องขอบคุณรองเท้าครับต้อง RC Elite นี่ support ได้ดีนะครับแล้วก็ คือถ้าไม่ได้เขาผมก็ไม่เจ็บไม่จบนะครับแต่พอจบแล้วเนี่ยเดินไม่ได้เลยนะครับ ก็เป็นอะไรที่เรารู้สึกอะเรารู้อะนะครับว่า เราเคยบอกคนไข้นะว่าเฮ้ยถ้ามันเจ็บมันชามันบวม แล้วมากกว่า 3-4 วันแล้วยังไม่ยุบเนี่ยมีโอกาสก็รู้แล้วนะครับรู้แล้วว่าชะตากรรมตัวเองเป็นยังไงสรุปตอนนี้ก็คืออุลตร้าก็ไม่ได้วิ่งแล้วนะครับแต่เดี๋ยวจะไปเชียร์นะฮะจะไปเชียร์จะไปคอยแจกน้ำนะครับแล้วก็ไป คอยให้กำลังใจนักวิ่งทุกๆท่านนะครับ อ้าวก็พักฟื้นนะฮะ6 สัปดาห์ นะครับตอนนี้ก็คงต้องเข้ายิมแล้วก็กลับไปเล่นเวทเล่น train นิดหน่อยนะครับ อ้าว วันนี้นะครับรองเท้าที่เขาว่า เบาที่สุดในโลก เร็ว สายความเร็ว 5K 10K Reebok Thailand restock หน่อยครับ นะครับ วันนี้ขอบพระคุณนะครับที่ติดตามนะฮะอย่าลืมนะครับ กดไลค์ นะครับกด subscribe นะครับแล้วก็กระดิ่ง พบกันใหม่ vlog หน้า นะครับอาจจะเป็นก็อาจจะคงจะเป็นรองเท้าอีกนะครับช่วงนี้นะครับเดี๋ยวมาว่ากัน สวัสดีครับ